เพจอีซอขยี้ข่าวสองครับโพสต์ภาพสามเณรพี้กัญชานั่งตาหวานเยิ้มระบุข้อความบอกว่าถึงแก่นแห่งนิพพานนั่งตาหวานเยิ้มให้ชาวบ้านเวลาไปทำบุญอีกหนึ่งกิจวัตรที่เณรทำทุกวันยังไม่รวมการเสพยาในกุฏิและแอบนัดสาวมานัวกันในวัดนี่เพจอีซอขยี้ข่าวนะฮะ ผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปที่วัดด้ามพระที่อุบลราชธานีครับ เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง พยายามไปถามพระครูวิจิตรศาสนาการเจ้าอาวาสวัดพบว่าติดกิจนิมนต์อยู่ต่างจังหวัดก็เลยไปถามเณรในวัดก็บอกว่าภาพนี้มันเป็นภาพเก่าสองปีกว่าแล้ว เช่นเดียวกับคุณวีรพงษ์ปองดองครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีศาสนวิทยาสังกัดกองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ภายในวัดด้ามพระบอกว่าเณรในภาพชื่อว่าเณรหัวโต สึกไป เรียนตามปกติตั้งแต่ปีหกสี่แล้ว มันเป็นข่าวออกไปก็คาดว่าน่าจะมีเณรที่ รู้จักมักคุ้นหรือไม่พอใจกันนี่แหละเอาไป โพสต์แล้วเพจน่าจะเอาไปลง ก็กลายเป็นว่ามันเหมือนเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ๆความจริงแล้วเนี่ยสามเณรรูปเนี้ย สองปีกว่าแล้วที่มาจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งที่ตำบลไร่น้อยแต่พอมีข่าวอะไรก็มาลงที่วัดด้ามพระมันไม่เกี่ยวกัน อ่ะเช็คไปละภาพเก่าเมื่อสองปีกว่าที่แล้วละฮะ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นคลิปด้วยนะแต่เราไม่อยากจะนำเสนอฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอีกคนนึงอ่ะอยู่ในคลิป ก็หัวเราะแซวเล่นอ้าอ้าอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง